สวัสดีค่ะ เอ่อ PinkyChiwawa นะคะ หลังจากที่เราได้ชม gameplay ของ Nazeebo ไปแล้ว เราจะมาทวนกันอีกครั้งนะคะ ว่าใน guide นั้นเราได้เลือกอะไรไปบ้าง ซึ่งเริ่มกันเลยเดี๋ยวจะยาวไปนะคะ เออเลเวลแรกนะคะ เราขอเลือก Blitz คือ Kill Minion to Bribe a Mercenary Camp ก็คือ ในการฆ่า minion รอบตัวเรานะคะ ให้มันครบ ยี่สิบ การฆ่าหรือ ยี่สิบ stack เราก็จะได้ หนึ่ง เหรียญ เมื่อเราได้ หนึ่ง เหรียญนะคะ เราก็เอาเหรียญนั้น ไปจ้าง Mercenary Camp หรือว่าไปจ้างฟาร์มที่มันอยู่ในในในป่านะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราจะขโมยหรือว่าเวลาเราจะฉายเดี่ยว เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาก แล้วเราก็จะได้ไม่ต้อง lose หรือว่าไม่ต้องเสียเลือดของเรามากในการฆ่า Mercenary Camp หรือฆ่าฟาร์มป่าแต่ละตัว แล้วก็เอ่อช่วยในการทำอย่างรวดเร็วด้วยเช่นกัน แต่มีข้อข้อแม้คือกอลัมน์ตัวใหญ่ไม่สามารถใช้ได้นะคะ ใช้ได้แค่ Mercenary Camp ทั้งสองตัวได้เป็นตัวอ้วนทั้งสองตัวนะคะ แล้วก็มีตัวที่เป็นสี่ตัวรวมกันนั่นเขาเรียกว่าอะไรอะคะ เรียกว่าทหารรับจ้างเหรอไม่แน่ใจนะคะ ส่วนเลเวลที่สี่ นี่เลยค่ะ Increase Ability Power คือ Passive Gain คือบวกอีก แปดเปอร์เซ็นต์ Ability Power นะคะ แล้วก็ทุกๆ ฮีโร่ที่เราฆ่าได้ก็จะได้ สองเปอร์เซ็นต์บวกเข้าไปอีกในใน ability power ของเรานะคะ แล้วก็ up to ก็คือบวกไปอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ bonus ability power last one death นะ ก็คือทุกการตายบวกอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็คิดว่ามีประโยชน์เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดโปรไม่แน่ใจโปรอาจจะเลือกอันนี้ก็ได้นะคะ เอเวมอนคือบวกยาพิษ แต่เราจะต้องกด Active เข้าไป บวกไปอีกค่ะ สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ damage หก วินาที overtime นะคะ ส่วนบางคนก็นะ แรก ๆ ที่เห็น Nazeebo ออกมาใหม่ๆ บางคนก็จะนี้ค่ะ Spawn Edition Crab Spider คือเราปกติเรามี Spider สาม ตัวนะ ไม่แน่ใจ Spider จริงๆ จะมี ห้า ตัวนะ ก็คือบวกอีก สาม นะคะ บวกเพิ่มอีก สาม ตัวอีก สาม วินาที แต่เราคิดว่า Spider บางครั้งก็คือพวกแมงมุมที่เราโยนขึ้นไปเนี่ย บางทีมันจะมี minion มาบังทำให้เราคิดว่ามัน มันไม่ได้ประโยชน์ พูดตรงๆ โอเคค่ะ ส่วนเลเวลที่ เจ็ด ที่เราเลือกนะคะ เหล่านี้นะคะ increase zombie damage คือซอมบี้เนี่ย ดีอย่างหนึ่งคือสำหรับเราเราไปเปรียบเทียบกับ กับตัวอื่นที่เวลาเขามี stun หรือว่าเขามี ซี ซี ให้ให้ทีมเนี่ย บาง ซี ซี เขาบางครั้งมันจะช้าหรือว่า delay นิดนึงนะ เช่นคาร์เกนเป็นต้นเราจะต้องแบบว่าคำนวณนิดนึงว่าไอ้ตัว stun ของคาร์เกนที่ขึ้นมาจากพื้นที่เป็นดาบขึ้นมาจากพื้นเนี่ยเพื่อจะ stun ศัตรูเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องคิดว่าศัตรูเขาจะเดินไปทางไหน เพื่อจะให้ stun มันพอดีกับเวลาที่เขาเดินไป แต่ zombie wall ก็คือซอมบี้ที่ขึ้นเป็นวงกลมเนี่ยฮะตัว W ของของ Nazeebo เนี่ยค่อนข้างที่เรียกได้เลยว่าไม่ delay คือกดแล้วมันก็เกือบขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นเราคิดว่ามันค่อนข้างที่จะง่ายกว่าในการในการขังศัตรู เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าซอมบี้เนี่ยมันมีประโยชน์ที่สุดนะสำหรับสำหรับ Nazeebo ในการใช้คือ ability ของ Nazeebo เนี่ยเราคิดว่า increase zombie damage ตัว W คือ Fresh Corpses เนี่ยบวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage เราคิดว่ามันคุ้มค่าในการเลือกมากที่สุด ส่วน สิบ เลเวลที่ สิบ นะคะ เป็น Ultimate บางคนก็จะเลือกอันนี้ เลือกอันไหนก็ได้นะ แต่เราเราเลือกอันนี้เพราะสะใจมัน มันจะปลุก เป็นแค่ปลุกเป็นวิญญาณผีร้าย วิญญาณซอมบี้ขึ้นมาตัวใหญ่ๆตัวหนึ่ง แล้วเราจะสะกดมนต์ให้มันเดินไล่ตามแล้วก็ damage ก็คือทำลายล้างเป็นวินาทีจำนวน แปด วินาที แล้วก็ deal damage ห้าสิบ damage ตลอดวินาทีนั้นๆ คือ แปด วินาทีคูณอีก ห้าสิบ นะ ก็คิดว่า work ที่สุดแล้วสำหรับ Nazeebo แต่มีข้อแม้คือ Nazeebo จะต้องวางจุดที่ตัวเองยืนให้ดีๆ เพราะว่าเวลา Nazeebo ใช้ตัวนี้ Nazeebo จะเดินไม่ได้ คือเดินได้แหละ แต่ Ultimate ตัวนี้ก็จะหยุดทันที คือมันจะหยุดตรงเมื่อ Nazeebo เคลื่อนไหวตัวนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะใช้เราก็ต้องยืนดีๆให้ห่างจากกลุ่มที่เราจะใช้หรือว่าบางทีศัตรูมาห้าคนหรือสี่คน เราก็ยืนห่างจากนิดนึง เราก็คำนวณซิว่าระยะเวลาในการในในตัว Ultimate ตัวเนี้ยมันจะหยุดจากตรงนี้หรือว่าเพิ่มจากตรงนี้หรือว่าอยู่ในระยะเวลาใดที่มันใช้แล้วมันพอดีกับกลุ่มก็คือต้องคำนวณนิดนึงฝึกนิดนึง แล้วมันก็จะมีประโยชน์มากที่สุดนะคะ แล้วก็ cooldown ทั้งหมด เก้าสิบ วินาที ก็ค่อนข้างที่จะ cooldown นานนิดนึง แต่หลังๆ late game ก็คือไม่นานมาก ก็โอเคนะคะ ส่วนเลเวลที่ สิบสาม ที่เราใช้นะคะ ก็คือเนี่ย Zombie Uproot Attack Nearby Enemy เราใช้ตัวนี้มากที่สุด เพราะว่าเราเน้นที่ตัว Zombie War คือตัว W คือ Deal Rush Dead Rush ก็คือ ซอมบี้ของเราเนี่ย หลังจากที่มันขังศัตรูได้แล้ว หรือว่ามันขึ้นอยู่ในวงกลมแล้ว หลังจากนั้นมันก็จะหลุดจากวงแล้วก็วิ่งไล่ศัตรูบริเวณล้อมรอบที่อยู่ใกล้ ตัว zombie war นั้นนะ เราคิดว่ามันค่อนข้าง work เพราะว่า zombie war damage เยอะมากนะ เราคิดว่า เลิศอะ ไม่เลือกก็ตามใจนะคะ ไม่ว่าอะไร อ่ะ ไม่ใช่ นะ ส่วน Frog บางคนก็จะใช้อันนี้คือมัน จะทำให้ตัวกบของเราเนี่ยมี damage เพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ฮบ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  <laughs> กบของเราก็จะตัวใหญ่ขึ้นนะ แต่ดิฉันไม่ชอบกินกบอะค่ะ ดิฉันสงสารมันเป็นนางเอก บางคนก็จะเลือกอันนี้คล้ายๆคอร์เกนคือทำให้วิ่งเร็วหนีเร็วนะ ดิฉันยังไม่เคยเลือกสักที หรือว่าบางคนก็จะเลือกอันนี้ ก็คือ Release Cooldown ทำให้ cooldown เร็วขึ้น ในจุดเวลาคับขันเราก็จะกดปุ๊บ cooldown ที่นานๆ เราต้องการใช้เดี๋ยวนี้เราก็จะกดใช้ได้เลย แต่ดิฉันกดไม่ได้ค่ะดิฉัน หน้าใหม่ใสๆนะคะ เพิ่งจะเล่นได้ไม่นานแค่เลเวลเจ็ด เลเวลเจ็ด ก็คือ ต้องฝึกฝนอีกยาวไกลนะคะ แอปเบล โอเค แล้วก็ต่อไป เลเวลที่สิบหก เลเวลที่สิบหก เรา เราเลือกอันนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นทางก็คือ จะเห็น ตัวกลมๆขวามือสุดใน ability เนี่ย เราคิดว่า มันทำให้ damage เพิ่มขึ้นไปอีก ก็คือ increase the damage deal of heroes from voodoo ritual by two hundred percent แต่ละหมากบวย หมาก็จะฟังดิฉันเล่นเล่นนะคะ ก็ต้องการให้ดิฉันกอด โอเค คือมันจะทำให้ damage อันนั้นนะเพิ่มอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ increase damage ก็คือเพิ่ม damage อีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ D เดียวเดียว เวลาสู้กับฮีโร่ from Voodoo Ritual คืออาจจะเป็น ultimate นะ Voodoo Ritual ก็นะ Voodoo Ritual คิดว่าน่ะ นั่นแหละ เพิ่มอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เราคิดว่าอันเนี้ย work สุด แต่บางคนก็ใช้อันนี้ บางคนก็ใช้อันนี้ แต่ถ้าไม่สับสนสำหรับมือใหม่ ก็ไปอันนี้เลยค่ะ ตามดิฉันไปก่อน แล้วหลังจากนั้นคุณก็ไปเรียนรู้ แล้วก็ไป adapt ของตัวคุณเอง โอเค ชัดเจนนะคะ ต่อมาค่ะ อันสุดท้ายเลยว่า ยี่สิบ ดิฉัน ไม่สามารถแนะนำอย่างอื่นได้นอกจากอันนี้อันเดียว เพราะว่า Ultimate ของเราเนี่ย รู้ๆกันอยู่ว่าเวลาใช้แล้วมันเดินไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วเวลาเรากะไม่ถูกหรือว่าเรา เราเราใช้ไปเนี้ยมัน ยังไงอะแป๊บเดียวระยะมันมันสั้นอะ บางทีศัตรูก็วิ่งหนีเสร็จไปแล้ว หรือว่าอย่างวาลาอย่างนี้เขามี skill dash เขาก็จะ แวบไปแป๊บเดียวเขาก็จะหายไปเลย คือเขาจะวิ่งหนีทันอะ แต่ ตัวเนี้ยมันจะทำให้ เออสายระยะ ระยะ ของ ultimate ของเราเนี่ยมันเดินทางหรือว่าไปได้ไกลขึ้น นะ แล้วก็เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของระยะเวลา เอ้ยของของระยะ ระยะของ ultimate หรือระยะท่าไม้ตายให้มันแบบว่า ภาษาไทยอีก ให้มันไปได้ไกลขึ้นเออก็พูดไปแล้วเนาะ แล้วก็บวกอีกบวกไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้มันวิ่งเร็วขึ้นเช่นกัน มันก็คือพูดง่ายๆคือ จากปกติไป ห้าสิบ เมตร ก็ไปอีก ร้อย เมตรนะก็คือไกลขึ้น แล้วมันก็ damage เป็น over time คือตลอด second เป็นวินาที ต่อให้ ต่อให้ศัตรูอยู่ไกล ขนาดไหนเราคงไม่ไกลขนาดแบบครึ่งค่อน map นะครึ่งค่อน <laughs> คือเขาคงไม่ไกลขนาดแบบว่าครึ่งแผนที่นะยังก็ไม่ใช่ คือ ต่อให้ไกลขนาดไหนก็ตามไปฆ่าได้แน่นอน แล้วยิ่ง ใช้ในกรณีที่ ศัตรูมาทีมตรงข้ามมา สี่ห้า คน โยนอันนี้ใส่เข้าไปในกองไฟเลยค่ะ แล้วเขาก็จะแบบว่าตะกุยตะกายทำให้ฝ่ายศัตรูเรานั้นทรมานเจียนตาย แล้วก็สิ้นลมในที่สุดนะ เขาบอกว่าเป็น damage ที่แรงมาก แล้วก็ใช้แล้วก็มันจริงๆ อย่างน้อยเวลาเราฆ่าอาจจะไม่มีชื่อเราว่า ชื่อเราเป็นคนปลิดชีพคนสุดท้าย แต่เราทำ damage ให้ฝ่ายศัตรูนั้นคือ เอช พี หรือว่าเลือดเหลือน้อยที่สุด แล้วแล้วต่อจากนั้นทีมเราจัดการได้เท่าไหร่ก็จัดการไปเลย และส่วนมากจะ pentakill คือตายหมดทั้งทีมนะ ถ้าเกิดเขาออมาคือตายหมดทั้งทีม ก็เลยขอแนะนำสั้นๆแค่นี้นะคะ ก็ยังไงก็ขอเล่นให้เล่น Nazeebo ให้สนุกนะคะ แล้ว Nazeebo อยากบอกว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเปราะบาง เวลาเล่นก็คือยืน ยืนหรือวางตัวเขาให้ระวังให้ดี เพราะว่าเขาทำ damage ให้ได้สูง แต่เขาก็เป็นตัวดันป้อม เป็นตัว เอ่อดัน minion เป็นตัวเข้าป่า ได้เป็นอย่างดี ค่อนข้างไปได้คนเดียวเลย คือแยกไปได้เลย แยกดันเลนไปส่วนใดส่วนหนึ่ง สมมติว่าทีมเราสี่สี่สี่คนไปดันเลนที่ได้เปรียบอ่ะสมมติ เราก็จะมาแอบดันเลนอื่น เพื่อให้มันตามๆกันเข้าไป อย่างนั้นนะคะ เทคนิคง่ายๆ ก็คิดว่า Nazeebo เป็นตัวที่เล่นสนุกที่สุดสำหรับ Specialist นะสำหรับเรานะ แล้วก็ลองมาเป็น Azmodan ก็ใครไม่มีก็จัดไปนะคะ แล้วก็ skin ก็สวยงามค่ะ งดงาม เนี่ย Master Skin นะคะ เวลาเปลี่ยนสีนะ ก็แวบแวบนะ สีนี้สวยที่สุด อย่าลืมนะคะ Master Skin ทำไมบิสไม่จัดให้ฟรีก็ไม่แน่ใจนะคะ ตอนนั้นตอนงานเอ่อ PAX East เนี่ย มีคนถามว่า Master Skin เนี่ยจะฟรีหรือเปล่า แล้วก็คนที่สร้างหรือ production เอ่อ โปรดิวเซอร์ของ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 เกมเนี่ยก็มาบอกว่าเรามีให้ฟรี เพราะว่าคุณอดทนเล่นจนถึงเลเวลสิบ เราก็ให้คุณฟรี แล้วอยู่ดีทำไมไม่ฟรีก็ไม่รู้ว่าขี้โมมากเลย โอเค แต่ละเมาส์เกมดิฉันนี่รักที่สุดไปเมาส์เกมดิฉันด้วยเนี่ย โอเคนะคะ ก็ขอมีความสุขนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืม subscribe กดไลค์นะคะ ให้กำลังใจตุซี่เอ้ย PinkyChiwawa ได้ค่ะ บ๊ายบาย